เย้ โอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
กระบวนการใครคะ
กระบวนการของผู้ใด
กระบวนการเขาเอง
นั่น
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Stage B3 Stage TV3 ปาร์ตี้ค่ะฮาจิมารุโย และวันนี้พวกเราตอนนี้เรากำลังยืนอยู่ในมหาสมุทรแห่งหนึ่ง
โอ้
ทำไมคะ
ต้องได้ใหญ่กว่านั้นเลยเหรอ
เพราะว่า วันนี้
ไอ้ของแข็งของแข็ง
พวกเรานั้นเป็นลูกเรือของกัปตันคนหนึ่งค่ะ
ว้า
ว้า ว
ว
ใครนะ
ข้าเอง
คนอย่างนี้ไม่น่าเป็นกัปตันหรอก
ทำไม
ใช่
พาหลงทาง
โอ้ย
เรือน่าจะจมได้
พาเข้าพายุเลยอ่ะเนี่ย
เราจะหลงทางไปด้วยกันค่ะ เย้ เอาพูดให้จบลูก
ก็แน่จบละ
ค่ะก็
คุณยังไม่ได้เฉลยนะ
เนื่องในเอ้าเออใช่เรามา
ไม่ทุกคนต้องเฉลยพร้อมกันว่า
โอเคตั้ง ทุกคนตอบว่า พร้อมกันนะคะ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอเค
พูดถามใหม่ถามใหม่เดี๋ยวตอบให้
ก็เนี่ยนะคะเรากำลังยืนอยู่กลางมหาสมุทรทุกคนเห็น
ว้าว ยืนอยู่ กลางมหาสมุทร
Oh my god Oh my god ตอนนี้เรากำลังหายใจใต้น้ำทุกคน โอ้ ซึ่งวันนี้เราเป็นลูกเรือของกัปตันคนหนึ่งเอ๊ะใครนะ เอ๊ะช่วยกันพูดหน่อยได้ไหมทุกคน
หนึ่งสองสามแคปชั่นขอบคุณค่ะ
เย้ เย้
เปิดธีมได้อลังการมาก
ขอ โทษแทนก่อนด้วยนะคะ feel เมื่อกี้เหมือนฟังดอลล่าภาคไทยอยู่
อะไรกับตำน้ำใส
อ่ะบุ๋ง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 วันนี้ธีมของเรา
ค่ะ ก็เนื่องในวันนี้เป็น stage วันเกิดของกัปตันเรือของพวกเรานะคะ
กับตันเรือ
ก็ อยากจะให้กัปตันเรือของเราแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เอ๊ะ
ทักทายทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ โอเค เป็นการแนะนำตัวตามสไตล์ของทุกคนตามปกติเนอะสวัสดีค่ะ ถ้าเชอพูดคำว่าแคปให้ทุกคนตามด้วยคำว่าเชอนะคะ แคป แคป แคป
เจอ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเฌอปราง bnk48 ค่ะ
พี่เชอร์ค่ะ